ตุ๊กตาตัวใหญ่ไหม อยากได้ไหมคะ แต่มันแพงอ่ะเดินตามไปนู่นห้ามแวะห้ามแวะเดินเดินตามห้ามแวะ มันแพงเดี๋ยวต้องรอพ่อแม่พามา
เลือกเลยกองไหนเอากองเดียวกันนะ
โอ้
พร้อมแล้วได้เลยลูกแรกยังไม่แตก
โอ้ โห หมีเห็นหมีไหมคะ
20 บาทมาแล้วเกมละ20
โอ้โห โอ้ตื่นตาตื่นใจโอ้โห เดินเดินเดิน เอาไหม เดินโอ้โห มีรถด้วย โอ้มีรถด้วย
เอาดิรออะไรอ่ะ
เดินไวๆเดินไวๆโหดีนะ ตื่นเต้น โอ้ยพี่เขายิงปืนด้วยเนี่ย โหอื้อเลย อยากเล่นเดี๋ยวค่อยไปเล่นข้างในค่อยไปเล่นข้างในนู่นเดินตามพี่เขาก่อน อยากเล่นเดี๋ยวเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน โอเค เดินมาเดินมาเดินมา อะไร ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะถึงแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวมาเก่งมากเก่งมากเดินเดินเดิน จะได้ไปเล่นเครื่องเล่น ฮะ หรอไม่รู้อ๋อใช่หนาวสิข้างในมันมีหิมะไง
ต้องใส่เสื้อคลุม
ใช่ ระวังชนระวังชน เดินระวังชน เมืองหิมะเมืองหิมะเราไม่ได้เข้าเพราะว่าต้องให้พ่อแม่พามา เรามาเองเข้าถอดชุดไม่ทัน นี่สไลเดอร์ใหญ่เห็นไหมนู่นน่ะ โอ้โห รถไฟเหาะเล่นไหวเหรอ ตัวเล็กขนาดนี้ ทางนู้นเอวา เมอา <laughs> มาทางนี้ ทางนี้ คนหนึ่งจะเป็นลมแล้วเนี่ย เดิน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 